สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ลายที่ ยี่สิบสอง ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จาก Crochet Aholic ค่ะ อันนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยสีแพนโทนนะคะที่ทางช่องเนี่ยนะคะ ได้ไป search มาว่าจะเอาแนวนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นแนวออก อันนี้ค่ะ เอ่อ ocean อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสีส้ม อ่ะ สีส้มนะคะ อ่ะ สีส้ม สีเทา สีชมพูในที่นี้แต่ แต่ทางช่องเนี่ยใช้สีม่วง แล้วก็มีสีเขียว สีฟ้านะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ก็ เอ่อ ท่านผู้ชมสามารถที่จะ ดู หา search ดูได้นะคะ ว่าเราจะเอาโทนสีแบบไหนมันถึงจะเข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวการ match สีนะคะ อ่ะ โดย เอ่อ โดย โดยเว็บไซต์ที่ไปดูนี่นะคะ ก็จะเป็น Pinterest เป็นส่วนมากนะคะ ก็คือ Pinterest นั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วก็คราวนี้นะคะ สีที่สีนะคะ ก็จะมาต่อสีเขียวกัน โดยจะเป็นการลดแขน นะคะ อันนี้ก็ได้ ผูกไหมไว้แล้วนะคะ อ่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ โครเชต์เบอร์หกค่ะ ใช้ของ Tulip Japan เมื่อถักแล้วเนี่ยนะคะ จะมีความถี่หรือความห่างของโซ่เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ไหมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้สีเขียวนะคะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์สิบหก เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ โซ่สามเป็นหลักนะคะ แล้วก็ถักมาจนถึงแขนค่ะ อันนี้สองแถวแล้วนะคะ เราต้องสลับกัน โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอสี่ครั้ง โซ่หนึ่ง เอ่อ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ อันนี้ก็สลับกัน อ่าอีกมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ สักครู่นะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะคะว่าเราสลับ นะคะ สลับลายยังไงนะคะ เราก็จะเปลี่ยนลายทุกๆสองแถวค่ะ อ่ะอันนี้ก็เริ่มที่จะลดแขนแล้วนะคะ อันนี้เป็นแขนที่เราต่อไว้นะคะ อันนี้เป็นด้านในนะอันนี้ด้านในตัวเสื้อ อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ นอกแล้วก็ด้านนอกค่ะ อ่ะ ก็ค่อยๆลดค่ะ โดยเราจะลดทีละครึ่งนะคะ ลดทีละครึ่ง อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง นะคะ อ่า ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะโซ่ เอ่อ พอหนึ่ง พอสองคอนะคะ หนึ่ง พอสองคอเนี่ยหนึ่งครั้ง อ่า เรียบร้อยปุ๊บนะคะ พอสองคอ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายทึบใช่ไหมคะ พอสองคอปุ๊บ เราก็มาพอหนึ่งคอหนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่ง อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครึ่งครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ดูอันนี้เป็นเต็มใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่ง พอสองคอมาตรงนี้นะคะ ตรง ตรงมุมที่ต่อ แล้วตรงนี้เป็นลายทึบนะคะ เราก็จะเริ่มถักเป็นลายพัดนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วต่อมาเราก็ถักให้มันเต็มนะคะ เป็นลายปกติ อันนี้เริ่มถักแขนแล้วนะคะ ถักตรงส่วนแขนแล้ว อ่า เนี่ยค่ะ การต่อแขนก็ การที่ ถักเป็นสีขึ้นมา แล้วก็ต่อแขนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแนวการต่อแขน นะคะ อ่า ต่อแขนเวลา มันขึ้นอยู่กับว่าตรงนี้เราจะให้มันกว้างมากขนาดไหนนะคะแต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะค่อยๆลดลดลดลงไปจนถึงช่วงคอนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแนวการเอ่อ ลดแขนนะคะตรงช่วงเอ่อหน้าอกแล้วก็ตรงแขนนะคะโดยที่อันนี้ก็จะเป็นรักแร้ที่ต่อเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถกดดูเพิ่มได้นะคะแล้วก็ดูแนวการถักตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงคลิปที่สองนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่สามก็จะเป็น แนวการลดแขนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณ ที่รับชมและรับฟังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ